นางสาวจันเพ็ญ ไพบูลย์ ครูโรงเรียนอนุบาลท่าตะโก อะไรคือความท้าทายมากที่สุดที่คุณครูเคยเจอในการประกอบอาชีพครูคะ
ค่ะความท้าทายก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม ด้านเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นครูจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับการทำงาน ให้มีบรรยากาศในการทำงานที่มีความเจริญในหน้าที่การงาน และมีความสุขในการทำงานค่ะ
การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า
นางจันยารัตน์ชื่นหิรัญ
มันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง
ครูโรงเรียนชุมชนบ้านหัวพลวง รัฐพรหมณีอุทิศ
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน
หลักการสอนที่คุณครูยึดถือในการประกอบอาชีพครูคืออะไรคะ
จริงจังครูจะเป็นเหมือนคนที่เข้มงวดเพราะว่าครูมีความรู้สึกว่าทุกเครื่องหมายถูกของครูจะมีความหมายกับเด็กนักเรียนทุกคนค่ะ
นางดารารัตน์เพชรสำริด
ขอบฟ้า
ครูโรงเรียนบ้านพนมรอก
กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึง
ความสุขที่แท้จริงของการเป็นครูคืออะไรคะ
คือความศรัทธาในอาชีพค่ะ และก็เห็นความสุขของเด็ก ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
เรา ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบท
นางจันทนาเกิดบุญมา
วนราวของ
ครูโรงเรียนวัดสายลำโพงใต้
ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
คุณครูมีคำแนะนำอะไรที่จะฝากถึงคุณครูรุ่นใหม่บ้างไหมคะ
อันดับแรกเลยต้องมีความอดทนค่ะ ตั้งใจสอนแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยของเด็กปัจจุบันค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณครูรุ่นใหม่ทุกท่านค่ะ
นางจันยารักษ์ เกตมณี ครูโรงเรียนชุมชนบ้านหัวพลวง รัฐพรหมณีอุทิศ
ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สาม
คุณครูอยากจะฝากอะไรถึงคุณครูรุ่นใหม่บ้างไหมคะ
ในชีวิตความเป็นครูก็ต้องรักในอาชีพครู มีความรักความศรัทธาทำงานปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ให้สมกับอุดมคติในการทำงานที่ว่าความสำเร็จในการทำงานมาจากการลงมือทำ
เกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำ
นางสาวนภาพร ทับทิมศรี ครูโรงเรียนบ้านคลองบอน
ดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพราะวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ
ตลอดเส้นทางการเป็นครูสิ่งใดคือความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตการเป็นครูคะ
ค่ะตลอดระยะเวลา 35 ปีที่รับราชการมานะคะ สิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจที่สุดก็คือ การที่เด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนอ่านออกเขียนได้และเขียนหนังสือได้สวยงาม เป็นสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจมากที่สุด ในทุกครั้งที่เด็กๆผ่านชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ไปเด็กๆสามารถอ่านออกเขียนได้ เป็นสิ่งที่ดิฉันภูมิใจมาก และอยากจะฝากถึงผู้รับผิดชอบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยากให้ทุกคนมีหัวใจที่มุ่งมั่น รักการเรียน รักการสอน รักเด็กๆ และมีหัวใจที่มุ่งมั่นที่จะสอนให้เด็กทุกคนนะคะ ก็จะสามารถทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ค่ะ
ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน
นายยุทธนาแสงทอง ครูโรงเรียนวัดสายลำโพงเหนือ
จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
สิ่งที่คุณครูจะทำเป็นลำดับแรกในวันหลังจากเกษียณคืออะไรคะ
สิ่งที่ต้องทำในวันแรกก็คือก็คงต้องตื่นเช้าเหมือนปกตินะครับเพื่อทำหน้าที่ขับรถไปส่งภรรยาเพื่อไปสอนหนังสือหลังจากนั้นก็จะเข้าสวนเพื่อทำอาชีพที่ตัวเองรักลองจากความเป็นครูครับ
ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป
นายสุชาติ ภูนทอง ครูโรงเรียนบ้านตุ๊กแก
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
คุณครูมีอะไรจะฝากถึงน้องๆบ้างไหมคะ
ให้น้องๆตั้งใจทำงานนะครับทำงานอย่างมีความสุขให้สมกับความเป็นครูนะครับ
รักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น
นายสุทนปัญญาทิพย์ นักการภารโรง โรงเรียนชุมชนบ้านหัวพลวง รัฐพรหมณีอุทิศ
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน
ค่ะช่วยเล่าความประทับใจในการทำงานหน่อยได้ไหมคะ
ก็มีความภูมิใจนะที่จะทำงานในอาชีพนี้เพราะมีความรักมีความผูกพันอยู่กับเด็กอยู่กับโรงเรียนและการงานอาชีพแล้วก็ได้ความต้อนรับจากพวกคณะครูนักเรียนดีที่ดีครับ
นายอุดม คงเพชรศักดิ์ นักการภารโรง โรงเรียนวัดสายลำโพงเหนือ
ของฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้
ช่วยเล่าความประทับใจในการทำงานที่โรงเรียนได้ไหมคะ
ก็ ดีใจทำงานมาตั้งแต่ 2542 รวมพศแล้วก็ 26 ปี ก็อยู่ในวงการนี้ก็อบอุ่นทุกอย่างการทำงานก็ดีก็ทำเรื่อย
เธอเติมเต็มสิ่งดี ให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
นายชูชาติ โพเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าตะโก
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ในฐานะผู้บริหาร ผอ.มีอะไรที่อยากจะฝากถึงผู้บริหารรุ่นน้องบ้างคะ
ครับในฐานะผู้บริหารรุ่นพี่นะที่จะเกษียณอายุราชการนะครับไม่มีอะไรจะฝากนะครับเพราะถือว่าผู้บริหารรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถนะครับเพียงแค่ยังขาดประสบการณ์ในการทางการบริหารเท่านั้นเองแต่ถือว่านะครับอาศัยการทำงานที่ตั้งใจทำงานนะครับตั้งใจทำงานเพื่อจุดหมายปลายทางก็คือพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพนั่นเองนะครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ขอขอบคุณมากครับ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่
นางธีรพัฒน์ โพเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาล้อ เขาล้อประชาชนูทิศ
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกัน
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงาน มีพละกำลังในการพัฒนา นักเรียนเป็นคนดีคนเก่งของสังคม แล้วก็ มีความสุขตลอดไป โชคดีค่ะ
แต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ